สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในคลิปที่ สาม ของเราในหัวข้อเดิม part of speech นะคะ ในคลิปนี้ครูนำแบบฝึกหัดมาให้ทำพร้อมกัน สิบ ข้อนะคะ แต่เปลี่ยนรูปแบบเป็น choice มี choice ให้เลือกนะคะ มาดูที่คำสั่งกันก่อนเลยนะคะคำสั่งเขาบอกว่า identify what part of speech each underlined word is. Identify what part of speech ก็คือให้หา part of speech นั่นแหละ Each underlined word ก็คือคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยค ให้ดูว่ามันเป็น part of speech อะไร เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องดูเลยอันดับแรก เราต้องดูที่โจทย์ก่อนถูกไหมคะ โจทย์แต่ละข้อจะมีคำที่ขีดเส้นใต้อยู่สองคำนะนะในข้อนี้คำแรกคือ design design คำที่สองคือ access access นะคะนะ design ก็คือออกแบบปกติแปลว่าออกแบบ access แปลว่าการเข้าถึงเข้าร่วมนะคะแบบนี้นะนะคะทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ที่โครงสร้างประโยค เราทำกันไป สองสาม แบบฝึกหัดแล้วนะนะคะถึงการเรื่องวิเคราะห์โครงสร้างประโยคนะคะเรามาลองดูจุดแรกก่อนเลย design design มีคำนำหน้าคือ the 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 ตามด้วย noun ถูกไหมคะ ไม่มีคำขยายอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น design ตัวนี้ part of speech ก็น่าจะต้องเป็น noun ถูกไหม เพราะมันมี the นำหน้า the design of buildings building หมายถึงสิ่งก่อสร้าง the design of buildings คือการออกแบบสิ่งก่อสร้างนั้นๆ หรือตัวตึกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น choice ที่เราตัดออกแน่นอนเลยสอง choice A กับ B เพราะคำแรกเป็น noun ไง ก็เอาไว้โทษทีตัด A กับ C ออก เหลือ B กับ D นะ เพราะ design เป็น noun นะ ตามหลัง the แน่นอนนะคะ โอเค มาดูคำที่สอง access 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 เข้าถึง การเข้าถึง access นี่เป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ได้นะ ทีนี้สิ่งที่เป็นข้อสังเกตคือคำนำข้างหน้าคำข้างหน้า easier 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 มาจากคำว่า easy e a s y easy ที่แปลว่าง่าย easy เป็นคุณศัพท์ adjective เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er ได้ว่า easier แปลว่าง่ายขึ้นง่ายกว่าง่ายกว่าเดิม แต่ยังไงก็ตาม easier เป็น adjective ตามหลัง adjective ต้องเป็น ตามหลัง adjective ต้องเป็น สมมุติว่าตอบนะ ตามหลัง adjective ต้องเป็น noun ดังนั้นถ้าเราเข้าใจโครงสร้าง เราพอรู้ความหมายของคำบ้าง เราจะวิเคราะห์ได้เลยว่า design ก็เป็น noun access ก็เป็น noun choice ที่ถูกต้องคือ b boy นะคะ noun กับ noun ทีนี้มาดูว่าประโยคนี้พูดถึงอะไร Increasingly the design of buildings is being modified to allow easier access for disabled people นะคะ increasingly ก็คือเหมือนกับการเพิ่มขึ้นนะ เป็น adverb นะคะ increasingly นะนะการเพิ่มขึ้นของตัวตึกที่ออกแบบมา is being modified ถูกออกแบบเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าไปในตัวตึกนะ่ะง่ายสำหรับใคร easier access for นะคะ disabled people disabled people หมายถึงคนพิการ คนไร้ความสามารถ ซึ่งก็คือหลักๆก็คือคนพิการนะพูดถึงการออกแบบตึกให้คนพิการใช้ได้สะดวกขึ้น ความหมายของประโยคเป็นแบบนี้ โอเค ข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองคำที่ขีดเส้นใต้มีสองคำอีกเช่นกัน คำแรก lack คำที่สอง which นะคะ ลองพิจารณาซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หน้า lack เป็น the the lack of เพราะฉะนั้น lack ก็ต้องเป็น noun ถูกไหม ตามหลัง the เป็น noun เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ the lack of นะคะ การขาดแคลนของอะไรบางอย่างนะคะนะของอะไรบางอย่างแน่นอนเป็น noun นะคะ choice ที่ตัดทิ้ง A โทษที choice ที่ตัดทิ้ง A C เพราะเราต้องการ noun คำแรกเป็น noun มี B boy กับ D dog ตัวเลือกเหลือน้อยลงถูกไหมคะนะโอเคนะ มาดูต่อประโยคพูดถึงอะไรนะ The lack of extra student accommodation restrict the expansion expansion in student numbers which the university was planning มีความหมายว่า accommodation accommodation หมายถึงที่พักอาศัย พูดถึงที่พักอาศัยของเด็กนักเรียนนะที่มัน extra เนี่ยหมายถึงพิเศษ ถ้าพูดถึงเสื้อก็ตัวใหญ่มากนะคะ extra student accommodation นะคะก็คือพูดถึงที่พักของนักเรียนนะคะที่มันขาดแคลน the lack of extra student accommodation accommodation ที่พักสำหรับนักเรียนที่เพิ่มขึ้นที่มันขาดอยู่ ตัวที่ขาดคือที่พักนะคะ restrict restrict หมายถึงเป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดคือที่พักมันมีน้อย มันก็จำกัดอะไร the expansion of student numbers จำนวนของนักเรียนที่จะเพิ่มขึ้น ตัวตึกมีไม่พอที่พักมีไม่พอรับนักเรียนเพิ่มได้ไหม เพิ่มไม่ได้นะคะ which ในที่นี้มีความหมายว่าซึ่ง ซึ่งรับจำนวนโทษทีรับนักเรียนเพิ่มไม่ได้เพราะที่มักที่พักมีไม่พอนะคะ มันก็เลยไปจำกัดการรับนักเรียนของ University Plan แผนที่มหาวิทยาลัยวางไว้ which ตัวนี้มีความหมายว่าซึ่งแสดงแสดงเหตุผล ที่พักมีจำกัดรับนักเรียนไม่ได้ตามแผนที่กำหนดนะคะ which ตัวนี้อยู่ในฐานะที่เป็นคำสรรพนาม เรียกว่า relative pronoun นะคะจำได้ไหม <laughs> relative pronoun คือเป็นคำเชื่อมประโยคกับประโยค หรือเชื่อมคำกับคำเพื่อขยายบอกเหตุผลให้ข้อมูลเพิ่มขึ้น ดังนั้น choice ที่ถูกต้องคือข้อ D dog นะคะ D dog นะโอเค ต่อ ข้อที่ สาม ข้อที่ สาม คำที่ขีดเส้นใต้มี สอง จุด getting กับ increase ลองดูซิจากโครงสร้างน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นอะไร ข้อสังเกตง่ายๆเลย จุดแรกนะ getting อยู่ตามหลัง is สถานะมันคือกิริยาเติม ing เป็น present continuous ใช่ไหม มีมี verb to be ตามด้วยกิริยาเติม ing เป็น present continuous เพราะฉะนั้นจุดแรก get getting เป็น verb getting เป็น verb choice ที่ตัดทิ้งได้เลยคือ b boy กับ d dog เพราะเราต้องการ verb ในจุดแรกถูกไหมคะ เนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆ พอมาดูจุดที่ สอง increase increase แปลว่าอะไรยังไม่รู้อ่ะ แต่หน้า increase มี the แน่นอน increase คือ noun เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ C cat แค่นี้เอง ถ้านักเรียนจับหลักได้ อาจจะไม่ต้องแปลความทั้งหมด แต่ต้องดูที่โครงสร้างเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ verb และ noun ความหมายของประโยคนี้แปลว่าอะไร Although the world is getting warmer slowly ถึงแม้ว่าโลกมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ the increase in temperature varies from country to country. The increase increase แปลว่าการเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นของ temperature คืออุณหภูมิ varies มันมีหลากหลายเลยใน country to country ในหลาย ๆ ประเทศนะคะ พูดถึงภาวะโลกร้อนนั่นแหละนะคะ ข้อที่สี่นะ ข้อที่ สี่ คำที่ขีดเส้นใต้ จุดแรก contribute contribute จุดที่ สอง possible possible นะคะนะทีนี้ครูให้ดูนิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่ง contribute ครูพูดครูครูเคยพูดย้ำเสมอเลย ถ้ารู้ความหมายบางทีช่วยได้มากที่สุด แต่ถ้าไม่รู้ความหมายนักเรียนควรจะต้องวิเคราะห์จากโครงสร้างให้ได้ ข้อสังเกตตรง contribute นะคะ contribute แปลว่าอะไรยังไม่รู้ บางคนยังไม่รู้นะนะคะ แต่ contribute อยู่หลัง to เงื่อนไขของการใช้ to ถ้าด้านหน้าไม่ใช่กริยาเกี่ยวกับการเดินทาง หลัง to จะต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เป็นกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผัน เพราะฉะนั้น contribute ในประโยคนี้มีความมี part of speech เป็น verb choice ที่ตัดทิ้งเลยคือ A กับ C contribute มีความหมายว่าสนับสนุนก็ได้ มีส่วนร่วมก็ได้แล้วแต่เรามา adapt ได้กับสถานการณ์นะคะ as much as possible ครูให้ดูคำว่า possible possible P O S S I B L E ถ้านักเรียนรู้ความหมายจะเข้าใจว่า possible แปลว่าเป็นไปได้ อยู่ในฐานะของคุณศัพท์ บอกสถานภาพของคำนามนะคะนะแต่ทีนี้ถ้านักเรียนจำเรื่องของ prefix suffix ได้ suffix คือคำที่มาเติมท้ายคำแล้วทำให้คำนั้นเปลี่ยน part of speech นะคะ possible เป็นคำที่ลงท้ายด้วยด้วย ด้วย suffix able I B L E เพราะฉะนั้นนั่นคือคุณศัพท์นะคะ choice ที่ถูกคือข้อ B นะคะ ข้อ B verb กับ adjective นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของประโยคนี้สักนิดเขาพูดถึงอะไร Students should not be passive should not be passive passive คือนิ่งเฉย เฉยชาไม่ทำอะไรเลย ไม่โต้ตอบไม่มีปฏิกิริยานะคะ เด็กนักเรียนนะไม่ควรจะเฉย ไม่ควรจะเฉย but should try instead to contribute นะแต่ควรจะพยายามที่จะเข้าร่วม as much as ให้เป็นไปได้มากที่สุด as much as possible ให้เป็นไปได้มากที่สุด to group discuss discussion คำว่า group discussion หมายถึงการอภิปรายกลุ่ม ก็เหมือนการทำรายงานกลุ่มอะเวลาครูให้งานไปไปทำในกลุ่มมี ห้า คนเวลาออกมา present หน้าห้องทุกคนควรจะมีส่วนร่วม ไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งพูดอยู่คนเดียวแล้วที่เหลือยืนนิ่งนะคะโอเคนะนั่นคือความหมายของประโยคนี้โอเคค่ะเราต่อข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าคำที่ขีดเส้นใต้คำแรก infer คำที่สอง between ถ้ารู้ความหมายจะช่วยได้เยอะครูบอกแล้วนะคะนะคะเพราะฉะนั้นครูจึงเน้นย้ำให้นักเรียนต้องท่องศัพท์นะจ๊ะนะคะทีนี้เรามาดูก่อน ถ้าสมมุติรู้ความหมายถ้าไม่รู้ความหมาย ก็ควรจะต้องรู้โครงสร้างทำความเข้าใจกับโครงสร้างนะนะคะทีนี้ดูจุดแรกก่อน infer infer อยู่หลัง to possible to นะคะโทษที possible to ตามหลัง to ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ ถูกไหมคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะนะคะนะ infer เป็นคำกริยาแปลว่าสรุปข้อสรุปอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น choice ที่ตัดทิ้งแน่นอน C กับ B boy นะคะ เพราะเราต้องการ verb ใช่ไหมจุดแรก เหลือ choice ที่แคบลงเราจะวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะนะคะ เหลือ A กับ D dog นะ ทีนี้ดูมาดูต่อ between ความหมายของ between แปลว่าระหว่าง แปลว่าระหว่าง บอกจุดบอกตำแหน่งถูกไหมคะ คำที่ใช้บอกจุดบอกตำแหน่งนะ บอกสถานที่บอกทิศทาง ในภาษาไทยเรียกว่าบุพบท ในภาษาอังกฤษเรียกว่า preposition สมมุติว่านักเรียนตอบครูมานะ พยายามคิดตามด้วยนะคะ จะได้ทบทวนไปในตัว ดังนั้น choice ที่ถูกต้องคือ D dog verb กับ preposition นะคะ verb กับ preposition ทีนี้มาดูความหมายของประโยคสักนิดหนึ่งนะ It is now possible to infer a link between using mobile phones and contracting some forms of cancer นะคะ It is now It is now มันคือเดี๋ยวนี้ now แปลว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าใช้เกี่ยวกับเวลาในประโยคบางทีหมายถึงปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ It is now ปัจจุบันนี้ possible to infer สามารถที่จะสรุปเป็นไปได้ที่จะสรุปว่า a link between using mobile phones a link คือความเชื่อมโยงระหว่าง using mobile phones using mobile mobile phones คือการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ and and contracting some form of cancer cancer แปลว่ามะเร็งนะคะนะคะ some form of cancer แปลว่ารูปแบบต่างๆของการเกิดมะเร็งดังนั้นประโยคนี้มีใจความว่าปัจจุบันนี้เป็นไปได้ที่เราจะสรุปว่าสรุปความเชื่อมโยงระหว่างการใช้โทรศัพท์มือถือกับเกิดการเกิดมะเร็งบางชนิด some form of cancer ไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ โอเค next ต่อมา ข้อที่หก ข้อที่หก คำที่ขีดเส้นใต้ คำแรก growth growth นะ คำที่สอง face นะคะ face growth ดูที่คำแรกก่อน growth นะ growth เนี่ย นักเรียนอาจจะคุ้นเคย เราจะคุ้นเคยกับคำนี้นะ G R O W grow เป็นกริยาแปลว่าเจริญงอกงาม เติบโตนะคะนะพอเอามาเติม th นะเติม th ใส่เข้าไปอ่านว่า growth growth เป็นคำนาม เป็นคำนามนะแปลว่าการเจริญเติบโตหรือการเพิ่มขึ้นก็ได้ในความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วแต่ไปใช้กับสถานการณ์อะไร ทีนี้ครูขอให้ดูนิดนึงตรงนี้อ่า growth อยู่หน้า is อยู่ในข้อความนี้ the fact that population growth มี the นำหน้า มี that เป็นคำเชื่อม อันนี้คือข้อความเดียวกัน ดังนั้นเป็นข้อเน้นย้ำว่า growth เนี่ย noun แน่นอน The fact ข้อเท็จจริงที่ว่าหรือเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของจำนวนประชากร การเพิ่มขึ้นของประชากรนะคะนะ is still accelerating นะคะ accelerating หมายความว่าเร็วขึ้น เพิ่มให้เร็วขึ้น still accelerating คือมันยังเพิ่มเร็วขึ้น เพิ่มมากขึ้น is one of the most important problems เป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญ we face we face face แปลว่าหน้านี่ครู เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคำนาม ขอให้สังเกตอีกนิดนึงนะคะ คำศัพท์หนึ่งคำมีได้หลาย part of speech ครูบอกแล้ว ถ้าแปลว่าหน้ามันไม่น่าจะอยู่ตามคำตามหลังคำสรรพนาม we เป็นคำสรรพนาม แปลว่าเราเป็นประธานของประโยค ดังนั้น face ในประโยคนี้จะเป็นคำกริยาไม่ได้แปลว่าใบหน้าและ แต่แปลว่าเผชิญหน้าหรือเผชิญ เผชิญกับอะไร เขาพูดถึงปัญหา problem we face คือเป็นปัญหาที่เราเผชิญ ดังนั้น choice ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C cat growth เป็น noun face เป็น verb นะคะ พูดถึงปัญหาที่เราเจอที่ที่ตัวประธานตัวคนพูดเจอเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของประชากรที่มันเร็วขึ้นนะคะครูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งสำนวน one of the most important คำว่า one of เนี่ยแปลว่าหนึ่งใน one of จะต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์ ซึ่งในที่นี้ตามด้วยคำว่า the most important problems problem เติม s เห็นไหมนะคะนะ one of the most important problem ปัญหาอาจจะมี สิบ อย่าง แต่หนึ่งในปัญหาสำคัญคือเรื่องการเติบโตของจำนวนประชากร สำนวน one of ใช้ในกรณีที่เป็นใช้ในสถานการณ์ที่เป็นเอกพจน์นะคะ เน้นว่าหนึ่งในปัญหาทุกอย่างที่มีอยู่ โอเคนะ โอเค ข้อที่ เจ็ด นะคะ ข้อที่ เจ็ด ดู สองคำที่ขีดเส้นใต้ คำแรก sources คำที่ สอง their ถ้ารู้ความหมายจะช่วยได้เยอะ sources แปลว่าแหล่งที่มานะคะ their แปลว่าของพวกเขาเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ทีนี้ถ้าไม่รู้ความหมายเราดูจากโครงสร้างของประโยคนะ ดูจากโครงสร้างของประโยค sources อยู่หลังคำว่า private private แปลว่าภาคเอกชน private เป็นคำคุณศัพท์ นะคะนะจากความหมายบอกสถานภาพว่าภาคเอกชน แล้วจากคำลงท้ายคือ ate นะคะนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือคุณศัพท์นะแล้วอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะบอกเราได้ว่าตามคำด้านหลังน่าจะต้องเป็นคำประเภทไหนคือ from ปกติ from เป็น preposition ตามหลัง preposition ต้องเป็นคำนาม ดังนั้นมีคุณศัพท์แล้ว from คุณศัพท์ปั๊บตามหลังคุณศัพท์ sources ตรงนี้ต้องเป็น noun private sources คือแหล่งภาคเอกชน อาจจะพูดถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาสรุปกันทีหลังนะคะคำแรกเป็น noun เพราะฉะนั้น choice ที่ตัดทิ้งคือ C กับ D เหลือ A กับ B นะคะ ทีนี้มาดูคำที่สอง their their อยู่หลัง of อีกเช่นกัน หลัง of ก็ควรจะเป็น noun แต่ their เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ตามหลัง their เป็นคำนาม นั่นคือคำว่า funding funding F U N D I N G funding แปลว่าเงินทุน แปลว่าเงินทุน เพราะฉะนั้น their จะต้องเป็นคำคุณศัพท์ หมายถึง their funding หมายถึงเงินทุนของพวกเขา choice ที่ถูกต้องคือข้อ A ทีนี้นะคะเราได้คำตอบแล้ว A จุดแรกเป็น noun จุดที่สองเป็นคุณศัพท์ มาดูต่อว่าความหมายของประโยคพูดถึงอะไร Most universities need to earn money from private sources นะคะ most พูดถึงมหาวิทยาลัย earn money คือได้รายรับจากภาคเอกชนนะต้องการรายรับภาคเอกชนนะคะ but the, the major part of their funding still come from the government. Major แปลว่าหลักจุดหลัก major part ของเงินทุนก็คือเงินทุนหลักๆ ยังมาจาก government คือรัฐบาลนะคะนั่นคือความหมายของประโยคนี้ ดูข้อ แปด ข้อ แปด คำที่ขีดเส้นใต้จุดแรก expenditure expenditure คำที่สอง consumes consume นะคะ ทีนี้เรามาดู expenditure อยู่ต้นประโยคเลย แล้วก็ตามหลัง expenditure เป็น on นะคะ expenditure ลงท้ายที่ U T U R E ความหมายของ expenditure ตัวนี้แปลว่ารายจ่าย ค่าใช้จ่ายนะคะ รายจ่าย ค่าใช้จ่ายนะคะ on weapons such as guns, tanks and aeroplane. Weapons นะคะ weapons คำนี้แปลว่าอาวุธนะ weapons แปลว่าอาวุธนะรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาวุธ such as ตัวอย่างเช่น ปืน แทงคือรถถัง aeroplanes คือเครื่องบิน consumes นะคำว่า consume แปลว่าจริงๆ แปลว่าบริโภคนะ บริโภคหรือกินเข้าไปนะคะ a large Portion of a country's wealth wealth แปลว่ามูลค่าหรือความมั่งคั่ง country's a country's wealth ความมั่งคั่งของประเทศก็พูดถึงเรื่องของเงิน a large portion คือจำนวนมหาศาลนะคะจำนวนมหาศาลทีนี้เรามาดู part of speech ก่อน expenditure คำแรก expenditure อยู่ต้นประโยคเลย อยู่หน้า preposition expenditure เป็น noun แปลว่าค่าใช้จ่าย แปลว่ารายจ่ายนะคะ รายจ่ายเรื่องอะไรตามด้วย preposition on และก็ตามด้วยส่วนขยายบอกสิ่งที่เราต้องเอาเงินไปซื้อนะคะ แต่หลักๆแล้ว expenditure เป็น noun เพราะฉะนั้น choice C กับ D ตัดทิ้ง ค่าใช้จ่ายหรือรายจ่ายเกี่ยวกับอาวุธ เช่น ปืน รถถัง เครื่องบิน consume นะคะ consume ตัวนี้หมายถึงบริโภคหรือกินนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกริยาที่เติม s เพราะประธานหลักคือ expenditure เขาพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ถือเป็นเอกพจน์ consume เลยเติม s นะคะ ดังนั้น choice ที่ถูกคือข้อ A นะ เป็น noun กับ verb ดูความหมายของประโยคนะคะ ความหมายของประโยคนะ expenditure on weapons such as guns, tanks and aeroplanes consume a large portion of a country's wealth หมายถึงพอเราจ่ายเงินไปจำนวนจ่ายเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธ เช่นปืนรถถังเครื่องบินมันจะกินเงินของประเทศ ความมั่งคั่งของประเทศก็คือเรื่องของเงินทำให้สูญเสียไปจำนวนมหาศาลนะคะ ประมาณนั้นนะดูข้อ เก้า นะคะ ข้อ เก้า จุดแรกที่ขีดเส้นใต้ไว้คือ material จุดที่ สอง irrelevant irrelevant นะคะ material เนี่ยเป็นได้ทั้งคำนามและคำคุณศัพท์นะคะ เป็นได้ทั้งคำนามและคำคุณศัพท์ ความหมายของ material หมายถึงวัสดุอุปกรณ์ หรือสิ่งที่เรานำมาเป็นวัตถุดิบในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรืออาจจะหมายถึงข้อมูลก็ได้นะคะ ส่วน irrelevant คำที่สองเนี่ยแปลว่าไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องนะคะนะเพราะฉะนั้นเรามาดูจากโครงสร้างอ้าวดูรู้คำแปลแล้วดูจากโครงสร้าง สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ หนึ่งคำแปล สอง โครงสร้างของประโยคนะคะ ดูประโยคนี้เขาพูดถึงอะไร One difficult aspect of writing an essay is select selecting material which is relevant to the topic and excluding irrelevant information นะคะนะ One difficult เรื่องยากอย่างหนึ่ง aspect เนี่ยคำว่า aspect หมายถึงปัจจัย ปัจจัยที่มันยากอย่างหนึ่ง of writing an essay writing an essay คือการเขียนเรียงความ ถ้าเราจะเรียนเขียนเรียงความสักเรื่อง เรื่องที่ยากเลยคือ is selecting selecting แปลว่าเลือก การเลือกกำลังเลือก สิ่งที่ถูกเลือกก็มันจะต้องเป็นวัตถุดิบเป็นสิ่งของถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น material ตรงนี้เมื่อสักครู่ครูบอกว่าเป็นได้ทั้ง noun และ adjective ในเมื่อมันเป็นวัสดุสิ่งของอาจจะหมายถึงข้อมูลก็ได้ ถ้าพูดถึงการเขียนเรียงความ ดังนั้นมันจะต้องอยู่ใน part of speech ของ noun นะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ถูกเลือกนะ ไม่มีคำอื่นมาขยาย รู้แล้ว material เป็น noun ดังนั้น choice ที่ตัดทิ้งเลยคือ C กับ D เออโทษที C กับ B boy C กับ B boy เพราะว่าเราต้องการ noun จุดแรกนะคะนะเขียนเรียงความเรื่องหนึ่งสิ่งที่ยากเลยคือการเลือกข้อมูล which is relevant ที่มันเกี่ยวข้อง relevant แปลว่าเกี่ยวข้อง to the topic หัวข้อ ชื่อเรื่องโครงเรื่องที่เราวางไว้นะสิ่งที่ยากเลยคือเลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ and excluding irrelevant information และก็ตัดออก excluding คือเอาออกตัดออกไล่ออกนะคะ ตัดออกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง information ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้อง information เป็นคำนามที่นับไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้น irrelevant จะต้องเป็นคุณศัพท์ เพราะว่าขยายคำนามนะขยายคำนามนะดังนั้น choice ที่ถูกที่สุดคือข้อ D dog material เป็น noun irrelevant เป็น adjective เป็นคุณศัพท์นะคะ ทีนี้ ประโยคนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วพูดถึงการเขียนเรียงความเรื่องที่ยากคือการเลือกข้อมูลที่มาใช้ เลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องกับโครงเรื่องกับตัดข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ทีนี้ครูให้ดูคำนี้นิดนึงครูเพิ่มคำเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ให้สักนิดนะคะนะคะหมาย relevant relevant แปลว่าเกี่ยวข้องเป็นคุณศัพท์คำนี้ irrelevant แปลว่าไม่เกี่ยวข้องสะกดพื้นฐานรากศัพท์เหมือนกัน เพียงแค่เอา relevant มาเติม prefix ir ir เป็น prefix ที่เติมหน้าคำคุณศัพท์ และทำให้คำคุณศัพท์นั้นเปลี่ยนเป็นคำตรงข้าม เปลี่ยนเป็นปฏิเสธ แต่ part of speech คงเดิม คือเป็นคำคุณศัพท์เหมือนเดิม โอเคนะคะ ต่อมาข้อข้อสุดท้ายข้อ สิบ ข้อ สิบ คำที่ขีดเส้นใต้คำแรก although although แปลว่าแม้ว่าเป็นคำที่ใช้ในการแสดงเงื่อนไข แม้ว่านะคะจุดๆๆอะไรก็ตามนะคะคำที่สอง failure failure แปลว่าความล้มเหลว ความล้มเหลว ทีนี้มาดู Although นะคะแม้ว่าแสดงเงื่อนไขอยู่ต้นประโยคนะคะ Although the characters were very convincing แม้ว่าตัวละครเนี่ยนะตัวละครหรือนักแสดงนะจะแสดงได้สมบทบาทสมจริงสมจัง The plot was so weak. The plot คือโครงเรื่องมันอ่อนมาก มันอ่อนมากเลย มันไม่เข้มข้นนะคะ That the film was that the film was a failure ตรงนี้มีคำว่า a อยู่ด้วย was a failure นะคะ ก็คือหนังก็เลยพบกับความล้มเหลว มันก็เลยล้มเหลวนะ จุดแรกเลย although เป็นคำที่ขึ้นต้นประโยคนะคะ แสดงเงื่อนไขแปลว่าแม้ว่า ดังนั้น although จะอยู่ในสถานะของคำที่เราเรียกว่าคำสันธานหรือ conjunction conjunction ไม่ใช่ preposition นะคะ เพราะนั้นข้อ A กับข้อ B ตัดทิ้ง conjunction นะคะ โอเค จุดแรกเป็น conjunction มาดูจุดที่ สอง หน้า failure มี a นะคะ มี a ตรงนี้หลัง was มี a เป็น article article a นำหน้าคำนาม เพราะฉะนั้นแน่นอน failure เป็น noun คำตอบที่ถูกคือข้อ C นะคะ conjunction กับ noun นะ ง่ายๆ ข้อสังเกตโครงสร้างประโยคสำคัญ ทีนี้เราดูความหมายนะครูย้ำความหมายอีกที although although โทษทีค่ะ although the characters were very convincing นักแสดงแสดงได้สมจริงจังมากเลย The plot was so weak that the film was a failure ก็คือโครงเรื่องมันไม่เข้มข้นน่ะ หนังมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวลงไปนะคะ นั่นคือความหมายของข้อที่ สิบ สิบ ข้อที่เราฟังบรรยายกันมาครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ข้อมูลหรือความรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง ทีนี้นะคะครูขอฝากโจทย์ไว้ ห้า ข้อนะ ลองทำนะคะ ลองวิเคราะห์ประโยคนะคะ งานของครูเหมือนเดิม งานแรกเลยครูอยากให้สรุปคำศัพท์จากการบรรยายในคลิปนี้นะคะ สรุปคำศัพท์เอาไว้เพื่ออะไร เราจะได้ทบทวน จะได้รู้คำศัพท์มากขึ้นนะคะ รู้เกี่ยวกับ part of speech มากขึ้น สอง ทำห้าข้อนี้ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เขียนเฉพาะคำตอบ เขียนเฉพาะคำตอบนะคะ สุดท้ายนี้ ครูหวังว่าทุกคนคงเข้าใจมากขึ้น ถ้าไม่เข้าใจมีอะไรทักมาถามได้นะคะ ครูขอจบบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคนนะคะ